สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปนี้เนี่ย มันจะเป็นคลิปสั้นๆที่เราจะมาพูดถึงการ์ดอย่าง Blackwing Gofu the Vague Shadow กัน ตัวเนี่ยเป็น monster ธาตุมืดเผ่าสัตว์นกเลเวลห้าที่เป็น tuner แล้วก็มีพลังโจมตีและ defense เป็นศูนย์ครับ ตัวมันทำอะไรได้ ตัวมันก็บอกว่าการ์ดใบเนี่ยไม่สามารถที่จะ normal summon หรือเซตได้ แล้วก็สามารถที่จะ special summon จากมือคุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ control monster แล้วก็พอการ์ดใบนี้ Special Summon เนี่ย spe จากมือคุณอะนะ คุณสามารถที่จะเสกโทเค็นสองตัวลงบนบอร์ดคุณได้ครับ ที่โทเค็นพวกเนี่ยมันจะเป็นเผ่าสัตว์นก แล้วก็เป็นธาตุมืด แล้วก็เป็นเลเวลหนึ่งและมีพลังโจมตีและ defense เป็นศูนย์ครับ แต่พวกมันเนี่ยจะไม่สามารถที่จะถูกสังเวยได้ แล้วก็จะไม่สามารถเอาไปเป็นวัตถุดิบในการ synchro summon ได้ครับ แล้วเทคต่อมาบอกว่าคุณสามารถที่จะ banish การ์ดใบนี้ และ monster หนึ่งตัวหรือมากกว่าที่หงายหน้าบนบอร์ดของคุณที่ไม่ใช่ tuner จากนั้น target monster synchro ที่ติดชื่อ Blackwing ที่อยู่ในสุสานของคุณ ที่มีเลเวลเท่ากับผลรวมของเลเวลของ monster ที่โดน banish จาก field ของคุณเนี่ยด้วยเทคเนี่ยเนาะแล้ว Special Summon Synchro Monster ตัวนั้นออกมาจากสุสานของคุณครับ แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้น ไอตัว synchro ตัวนั้นน่ะที่คุณชุบมาน่ะมันจะโดน treat เป็น tuner อืมไอตัวเทคสามเนี่ยที่ผมไล่มายืดยาวเนี่ยเทคนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ครับ มันจะมีเทคเนี่ยไอตัวเทคเสกโทเค็นน่ะที่มีการเอาไปใช้กันอย่างแพร่หลายอะเนาะอืมความเก่งอยู่ที่เทคนี้เลยครับ คือไอตัวการ์ดใบเนี่ยก่อนที่มันจะมี link monster ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นครับ จนกระทั่งมี link monster ออกมานี่แหละเออมันจะเป็นสถานการณ์เดียวกับ Glider Golem เลย คือพอมี link monster ออกมาปั๊บ ไอตัวที่เสกโทเค็นได้แบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะแปลงโทเค็นพวกนั้นเป็น link monster ได้หลากหลายตัวเลยครับ อย่างไอตัวโกฟูเนี่ย พอมันได้ special summon ออกมาเนี่ยเนาะเสกโทเค็นสองตัวปั๊บ มันก็มี body สามตัวบนบอร์ดใช่ปะ body สามตัวนั้นก็เท่ากับ monster link สามแล้วหนึ่งตัวนะครับเออสามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย หลังจากที่ link monster มันออกมาครับ เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างสั้นๆให้ดู มันจะเกี่ยวข้องกับการ์ดที่เป็นขวัญใจของช่องเราด้วย <laughs> อย่างคริสตัลฮาริไฟเบอร์เนาะเออไอตัวคนเนี้ยครับ เดี๋ยวผมขอใส่ไอลิงคูโบก่อนลิงคูเออลิงคูโบแล้วก็อโพคือจะเป็นตัวอย่างสั้นๆ ไม่ยาวมากครับเออผมไม่อยากที่จะมารำ combo ยาวๆให้คุณดูนะ อืม คือ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดมือมามีโกฟูเนี่ย เออแล้วมีฮาริไฟเบอร์แบบเนี้ยเนาะ เออหรืออาจจะลิงก์สองตัวอื่นก็ได้ หรือลิงก์สามตัวอื่นก็ได้ที่มันเก่งๆอ่ะ คุณก็สามารถที่จะสเปรย์โกฟูไป แล้วก็ไอเสกโทเค็น อืม เสกโทเค็นปั๊บ แล้วก็ ทำการลิงก์ขึ้นฮาริไฟเบอร์ได้ครับเออแล้วฮาริไฟเบอร์เนี่ย มันก็ อย่างที่หลายคนรู้อะเนาะเพราะผมทำคลิปพูดถึงมันไปหลายรอบแล้วเออก็เสกโทเค็นออกมา เออไม่ใช่โทเค็นเสก tuner ออกมาจากใน deck ของคุณครับเออแล้วก็จากตรงจุดเนี่ย ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะทำอะไรต่อเออคุณจะขึ้นอัลวาดอนก็ได้ หรืออาจจะเอา body สี่ตัวเนี่ย ไปขึ้นอพอโลซาก็ได้ ครับเออขึ้นอยู่กับ deck คุณนะว่าแบบคุณต้องการจะรำ combo อะไรยังไงแบบไหนอะเนาะเออนั่นแหละมันเป็นการ์ดที่ประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมากครับมันอยู่ใน position เดียวกับตัว Glider Golem เลย คือไอ้สองใบเนี่ยในตอนที่ Link Monster มันยังไม่ออกมานะมันก็เป็นสองใบที่ไม่ได้โกงอะไรมากมายครับไอตัวโกฟูแล้วก็ Glider Golem เนี่ยเนาะจนกระทั่ง Link Monster ออกมา แล้วไอ้โทเค็นที่พวกนี้มันเสกได้เนี่ย มันก็สามารถที่จะ convert เป็น Link Monster ได้เยอะแยะมากมายอะไรแบบนั้นนะเนาะ พวกมันก็เลยกลายเป็นการ์ดที่โกงขึ้นมาทันทีเลยในช่วงข้ามคืนนะครับ โอเค ก็สั้นๆ เท่านี้เนาะกับตัว Gofu the Vague Shadow มันเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงมากครับ แต่ว่ามันก็เป็นการ์ดที่เก่งมากๆใบหนึ่ง อืม คือผมไม่เห็นแววที่โคนามิเขาจะสามารถปลดแบนการ์ดใบนี้ออกมาในยุคนี้ได้เลย เว้นแต่ว่าโคนามิเขาจะแก้เทคอะนะ อืม อาจจะต้องเพิ่ม restriction อะไรบางอย่างเข้าไปให้กับตัวการ์ดใบเนี้ยเนาะ มันจะได้แบบไอ้ไม่เรื้อนไปในหลายๆ deck ครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเป็นเอ่อฟรีลิงก์สามเลยอะเนาะเออสเปรย์จากมือไปปั๊บคุณได้ลิงก์สามมาทันทีหนึ่งตัวเลยอะไรแบบนั้นนะครับเออมันมันเก่งไป อ่าก็เท่านี้เนาะกับตัวคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถที่จะ Member หรือว่า Super Chat Super Thanks หรือว่าจะ Donate ได้ในช่องทางใน Description ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ